จันทองโลก เนี่ยบอกแกแล้วไม่ดีเลยจริง
เออ
อย่าให้แกมันกูขึ้นมามั้งนะเล่นแต่เด็กกู
นั่นฉันได้ชอบรถ
ให้จันทองโปร่งโปร่ง จันทองโปร่งโปร่ง เออ
ไม่ได้เล่าดู
ถ้าอยู่ตรงกลิ่งหลับหนึ่งสองก็ยังอยู่กลมกลิ่งหลับได้หนึ่ง
กลมลึงนับโซเลดูกลมลึงนับ โซ
สอง เฮ้เด้อีนับย่อย
บ้าแต่แล้ว
ได้เหรอ
ก็ไหวน้ำย้อย
แล้วกูอีนับย่อยเลย
วายจัดจัดอย่าวาเร็วๆแบบนั้นโลก
กับหลับ
น่าเกลียดแล้วเนี่ยวัด
แล้วไม่น่าเกลียดเลยกับว่าเด้วีน้ำย่อย
เออ
กะกูหอบจวงเตะหอบมัน
ฮีก็คืออ๋ออีจะไรฮีนอนู่ตันใจนอนู่ไปกันกันใช่ไหม
และนอนนู่มาไม่ทันเนื้ออ๋ออีก็ได้อีมาคอนนึง อ๋อ
อ๋อใต้รูปลูกกู อ๋อปลาใจมาใต้รูป
ปลาได้เดี๋ยวใต้รูปลูกกู เอาไปทำอะไรอ่ะหนออ๋อรับดูได้มาแล้ว
อ๋อจะพอลูกกู้โดราไม่เอา
มึงเอาคนออกคดีเจนนะ
นี่เด็กรัฐได้ไหนกัน
แต่ว่าลูกกูดูราไม่เอาไหนห่วงไม่เอาเป็นให้ใจเบียมไงกูวนมึงไม่เอาก็ไม่เปลือ
กูตะรัวหลงทิศคือบันนี้เมียกูรัก
นี่เอ้ยกูก็ไม่รับเป๋เอ้ยไปบ้านกูแต่เด็กไม่เอ้ยไปอยู่ดูราเคยเลี่ยมเดินหมูย่อยแต่เด็ก กูทั้งหมูไอ้โย่แต่เด็กเนี่ยอยู่ผมเติมเต็มเท้าลืมกูขึ้นมา
หัวกับบัดโดรามั่งอย่าไปมองหม้อลำเพ่ว่า
เออ
โอ้โอ้โอ้มันว่าโอ้ย
โอ้แต่ว่าวาลีเก๋ไปเก่งเลยค่ะเก่งอันหลกซิดวัดที่นี่กันแล้วกัน กินข้าวก่อนบาทอันเลยก่อนตือเปลือย
ต้นก็กินข้าวก้นบาทกันไม่ใช่แต่ว่ากินได้ไม่นานหรอบาทหลวกซะก่อนใช่ไหม
เออแต่ว่า กาพอตานแก๊กยืนมาวันนั้นนั่นค่ะเออตึงมันอย่างร้อนอยู่เลยข้าว
อ๋อ
กาลวกมือกูอีกมึงไม่ได้ตายโอ้ปลือหรอก
อ๋อ
อ้าวว่ากูบาดลูก
ที่ก้อนหามน้ำมันย้อย
เฮ้เด้น้ำมันย้อย พ่อยพง
น้ำไหลไปตามรางน้องน้ำมันไหลไปตามราง
น้ำเลยน้ำ
ไปตามรางน้องเอ้ยน้ำไหลไปตามราง ว้าไอ้ยาอาจจังอ่ะนะ
เอ้า
เออว่าเราไปที่จนคนตึ้งนำแต่ตึ้งนักจมงกันนึง
ครับ มึงไปเถอะเดี๋ยวกูรับการาได้ มันเร่งไปเลย
ไม่การาตก
มันต้องให้เต็มที่เลยโจ๊กมึงก็โอบโลเบียก็เออไม่ใจก็ออกปาก แล้วพลัดเครื่องแล้วเราตียกเข้าไปนะจ้า
เอ้เรา
มีตียกแล้วล่ะยืนเดินเราไม่ออกรถขับเองอ่ะ โลโก้กันนึง
เออ
ทุกไปกันนึง ทุกกับรถดีๆเนี่ยงานทำให้เคยนู้นนี่นั่นเราไปล้วง
กองใจมัวใจมัวที่จนโตได้
ไม่กองใจพวกกูนี่
ไม่รับเลยตัวจับไม่รับเลย
ไม่ตรงจุก
ไปรับต่อถึงจนพัก
ไม่ต่อเดี๋ยวให้ลูกว่าให้ลูกกูไปก่อนจุก
แล้วกูเล่นเพลงไป
ก็กูโกไอ้กู
ไม่ร้องเพลงวะ
ร้องเพลงวะ
ร้องเพลงว่าแม่
ร้องเพลงร้องไม่ต้องว่าก่อนซี่เรียบเวลามันหลงลืมมามากครับพี่น้องนะ
ตั้มมันว่าเองมัน
ไม่จากการบอกกูอายุโจ
มันว่า
เราไม่ต้องว่าก่อนที่เดียวมึงอย่าตีตะลูก ร้องเพลงว่าเอ้พวกคุยไหมนี่ก็บอกเรื่องตีลำตีจับนี่มันก็ตีกูอะแตกทีแล้ว
เลย ว่าคนนั้นเพลงกระจายจากสองเพลง
ไม่กี่เพลงยก
สองเพลง
สามเพลงตกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ยำ
หลังที่ตัแม่ที่ยังกระแทแม่ที่ลูกได้ไล่คน
แล้วกูไม่ร้องตั้งอัลบั้มเหมือนกัน
ก็ตั้งอัลบั้มเลยทุกเพราะว่าไอ้ลูกกูแต่เดี๋ยวไปนุ่งเวิร์นุ่งเหล่าเห็นดูมัน
เอาไปคอยน้องกลับตาย
คอยใครก็
คอยน้องกลับตาย
แล้วน้องไม่เรียกกรุงเทพ
มัน
ฟังผลงานเพลงคอยน้องกลับตาย ช่วงนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็มาฟังเสียงเพลงของจากมโนราโจ๊ก ผลงานเพลงของคุณเอกชัยครับคอยน้องกลับใต้
เสียงโพลนขู่ซบ
ต่างเกียรติเตรียมเบียร์ไปเลยนะครับแต่เดี๋ยวไล่ผลงานเพลง ใหญ่
ผลงานเพลงเก่าๆก็เป็นกระจายที่วิจัยพี่น้องครับคอยน้องกลับตายตบมือให้
มาฟังนักร้องเสียงเพราะแล้วก็แดนเซอร์สวยๆจากระดับเวที
นี่สวย ไอ้ยา แล้วแดนเซอร์ได้แกว่าแม่กูเหลา อย่าเต้นแก่ๆไม่เปรี้ยว ไอ้ยา สา ยันตะวันโยเซ เมื่อมองขอบฟ้าสีแดงสาบทอแสงแอบริมคีรี สายน้ำล้น ท่วมทน สองฝั่งตาปี แม่น้ำเมืองใต้แห่งนี้เป็นสักขีรักเราร่วมกัน สายันตะวันร้อนร้อนนกกาบินลับกลับคอนสู่รังนอนเคียงคู่สุขสันต์ ยังเฝ้ารอน้องทุกวัน ไปลับเหมือนตายจากกันรับส่วนบุญประแมวนะนั้นจะคืนกลับมา เจ้าคงลืมคนตายสายน้ำตาปี ดินแดนสุราษฎร์แห่งนี้ ลืมรักพี่ที่เคยสัญญา กราบหลวงพ่อพา เที่ยวงานแห่พระทุกคราปีนี้ไม่มีแก้วตาสุดเววาอ้างว้างเดียวดาย สา ยันตะวันยอแสง เมื่อมองขอบฟ้าสีแดงอกแห้งแล้งเศร้าโศกไม่ว่า สายน้ำไหลกลับใหญ่น้องยังมีกลับตายได้ยินเสียงพี่หรือไม่หนุ่มเมืองใต้เขายังเฝ้า รอ ขอบคุณรางวัลป้าแมวนะครับขอบคุณมากมาก สา ยันตะวันยอแสงเมื่อมองขอบฟ้าสีแดงอกแห้งแล้งเศร้าโศกไม่ว่า สายน้ำไหลกลับใหญ่น้องยังไม่กลับตาย ได้ยินเสียงพี่หรือไม่หนุ่มเมืองใต้ เขา ยังเฝ้า รอ ตาเต้นแปลกๆกัน
ไม่แปลก
ตาเต้นบันหรือนี่
สเต็ปไหม
ตาเต้นมันกับใส่อารมณ์ไม่ได้บางอย่างเลยใช่ไหม
ไม่มีไม่เคยโกรธใครไม่เคยเกลียดใคร เดี๋ยวรับเบียร์ก่อนนะ
ไอ้เรื่องเราติดเช็ค โอ้ยนี่ไม่เคยปักข้อนะอันนี้ไม่เคยปักข้อนี่เจ้าเครื่องเที่ยงข้อเองเพลงนี้ ยังกันเรา ขอบคุณพี่จาติบังคุณเป็นมานะพี่จานะ
ก็ให้ไปได้
อีกหนึ่งเพลงกันแล้วกันพี่น้องครับ
ฟังกันตอบเจอได้เพลงนี้จบ
พันปีไม่เปลี่ยน
พันปีไม่เปลี่ยนครับพี่น้องครับ
เต้นคุ้มค่าตัว ร้อยวันพัน